สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
27 มกราคมของทุกปีกำหนดให้เป็นวันรำลึกถึงเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวหรือวันโฮโลคอสต์เพื่อให้ผู้คนไม่ลืมบรรดาเหยื่อจากเหตุการณ์และเพื่อยืนยันถึงความมุ่งมั่นของประชาคมโลกที่จะป้องกันการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และการต่อต้านความเกลียดชังสำหรับปีนี้ในวาระครบรอบ 80 ปีของเหตุการณ์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวและการปลดปล่อยค่ายเอาวิสและเบอร์คาเนาสถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยได้จัดพิธีเพื่อรำลึกและได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการศึกษาเรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวในค่ายเอาชวิทซ์เบอร์คาเนาซึ่งเป็นค่ายกักกันและค่ายสังหารของนาซีที่ใหญ่ที่สุดโดยได้รับการปลดปล่อยเมื่อวันที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2488 ที่นับว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญอีกเหตุการณ์หนึ่งในประวัติศาสตร์ ภายในงานนำโดยนางออน่าซากิฟ เอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยเป็นประธานกล่าวเปิดโดยบอกว่าเป็นหน้าที่ของเราที่จะทำให้มั่นใจว่าความโหดร้ายเช่นนั้นจะไม่หวนกลับมาอีกโดยชี้นำเยาวชนในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งและเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตพร้อมกับการนำจุดเทียนรำลึก 6 เล่มซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงชีวิตของชาวยิว 6 ล้านคนที่สูญเสียไปในเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากดร.แอนส์ไรซอลเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเยอรมนีผู้กล่าวถึงบทบาทของเยอรมนีที่ให้ความมั่นใจว่าจะไม่ลืมโศกนาฏกรรมในอดีตพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ตูนอิสรางกูล ณ อยุธยาจากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้แบ่งปันข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และเน้นย้ำถึงความจำเป็นของการให้ความรู้แก่คนรุ่นใหม่และการสนทนาเกี่ยวกับบทเรียนที่ได้จากเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวและความเกี่ยวข้องของบทเรียนเหล่านั้นในโลกปัจจุบันทั้งนี้ผู้เข้าร่วมในพิธียังได้ร่วมแสดงความเห็นและให้ความสำคัญของการรักษาความทรงจำเกี่ยวกับโฮโลคอสต์อีกด้วย